รูเล็ตออนไลน์ไม่ง่ายไม่ยากโกงไม่โกงเราจะเล่าให้ฟัง รูเล็ตออนไลน์นะครับก็ไม่ต่างจากรูเล็ตทั่วไป เรามาดูวิธีเดิมพันกันก่อนครับให้เลือกชิปก่อนครับว่าเราจะเดิมพันกี่บาทหลังจากนั้นนะครับไปวางไว้ที่ที่เราจะเดิมพันและกดตกลงครับ เท่านี้นะครับก็จะเป็นการเดิมพันแล้วทีนี้นะครับมาดูกันบ้างว่ามีอะไรให้เราเดิมพันกันบ้างครับ อันที่1ครับเดิมพันตรงคือเดิมพันเลขนั้นตรงๆนะครับอัตราการจ่ายอยู่ที่35เท่า แบบต่อมานะครับเป็นเดิมพันแบบแบ่งครับคือจับคู่ตัวเลขเดิมพันนะครับเลขไหนก็ได้ที่อยู่ติดกันแนวตั้งแนวนอนได้หมดเลยอัตราการจ่ายอยู่ที่17เท่าครับ เดิมพัน street นะครับคือเดิมพันตัวเลข3ตัวในแนวตั้งวางชิปไปที่ตรงนี้ครับหรือจะวางไว้ที่012หรือ023ก็ได้อัตราการจ่ายนะครับอยู่ที่11เท่า แบบที่4ครับคือเดิมพันมุมคือแทงโต๊ะ4ตัวนะครับวางชิปทับเลข4ตัวติดกันหรือ0 1 2 3โดยวางไว้ที่ตรงนี้นะครับอัตราการจ่ายนะครับอยู่ที่8เท่า แบบที่5ครับคือเดิมพันลายคือเดิมพัน2 street ด้วยกันครับโดยวางไว้ที่ตรงนี้นะครับ อัตราการจ่ายนะครับก็อยู่ที่5เท่า ต่อมานะครับเป็นแบบที่6คือเดิมพันคอลัมน์ครับ วางชิปไว้ที่ท้ายคอลัมน์จะมีด้วยกันทั้งหมด3คอลัมน์นะครับมีผลต่อเลข12ตัว และอัตราการจ่ายอยู่ที่2เท่าครับ ต่อมานะครับแบบที่7คือเดิมพันโหลครับคือการเดิมพันชุดเลข12ตัวครับ1ถึง12 13ถึง24และ25ถึง36ครับ อัตราการจ่ายนะครับอยู่ที่2เท่า ต่อมาครับแบบที่8คือเดิมพันแดงดำครับคือแทงสีดำหรือสีแดงครับอัตราการจ่ายก็อยู่ที่1เท่า แบบที่9ครับเดิมพันคู่คี่คือเลือกแทงคู่หรือคี่อัตราการจ่ายอยู่ที่1เท่าเช่นกันครับแบบสุดท้ายนะครับคือเดิมพันสูงต่ำคือเลือกแทงสูงหรือต่ำสูงนะครับเลขอยู่ที่19ถึง36และต่ำนะครับตัวเลขอยู่ที่1ถึง18อัตราการจ่ายก็อยู่ที่1เท่าครับ พอมาถึงตรงนี้นะครับก็จะรู้แล้วว่ามีอะไรให้เราเล่นได้บ้างเดิมพันยังไงก็มีเท่านี้นะครับสำหรับรูเล็ตออนไลน์ถ้าใครนะครับมีข้อสงสัยหรืออยากติดต่อสอบถามอะไรสามารถติดต่อมาได้ที่แอดไลน์นะครับ @GTRBET ได้เลยครับ